สวัสดีครับอาจารย์ฝึกดีดโน้ต สี่ตัวเชื่อมกลุ่มตอนที่สาม เรซอนเรมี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  บรรทัดที่สองเรมีเรซอน บรรทัดที่สามเรมีซอนมี บรรทัดสี่ เรมีซอนมีเรมีซอนเร บรรทัดที่ห้าซอนเรมีเร บรรทัดที่หกซอนมีเรมี บรรทัดที่เจ็ดซอนมี ซอนมี ลามี ซอนมีลามี บรรทัดที่แปดซอนมีซอนลา บรรทัดที่เก้าซอนลาซอนมี บรรทัดที่สิบมีซอนลามี บรรทัดที่สิบเอ็ด มีซอนลาซอน บรรทัดที่สอง ลามี ซอนลา บรรทัดที่สิบสาม ลาซอลลามี ลาซอลลามี บรรทัดที่สิบสี่